เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้าน การแพทย์นะขอเรียกว่าการแพทย์และการบวกกับเรื่องของเอ่อ เทคโนโลยีด้านชิปแล้วก็ประสาทนะครับอันนี้เป็นสตาร์ทอัพจากออสเตรเลียครับใช้ชื่อว่า Synchron ครับเขา พัฒนาชิปที่ฝัง ให้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคอัมพาตร้ายแรงหรือว่า เอ แอล เอส นั่นเองครับซึ่ง เทคโนโลยีนี้เคยมีมาก่อนแล้วแต่ครั้งนี้ครับมันเป็นการฝังโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดเปิดกะโหลกแล้วครับก็น่าจะทำให้ผู้ป่วยรู้สึกสบายใจและมันก็เป็นความปลอดภัยมากขึ้นครับรายงานนี้ครับมาจาก Bloomberg นะครับรายงานว่าเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาต้นเดือนกรกฎาคมนะครับ Synchron นะครับได้ประกาศว่า ประสบความสำเร็จนะครับในการทดลองฝังชิปประกอบเหล่านี้นะครับศูนย์การแพทย์นี้ชื่อว่าศูนย์การแพทย์เมาส์นะครับซีไนเวสครับผม ทำการทดลองนะครับกับศูนย์ผู้ป่วยในสหรัฐอเมริกาครับผม ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีครับชื่อว่าดอกเตอร์โทมัส ออกซ์ลีย์ครับผมท่านเป็นนักประสาทวิทยาครับอยู่ในนิวยอร์กครับผมต้องการที่จะทำยังไงก็ได้ครับให้สมองมนุษย์เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ได้ครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ชิปนะครับที่เรียกว่า Stentrode ครับมีขนาดประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับสามารถสอดเข้าไปในหลอดเลือดดำใกล้กับเยื่อหุ้ม สมอง ช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถที่จะสั่งการอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆได้ครับ ถ้าเทียบกับเทคโนโลยีก่อนหน้าเนี่ยมันจะมันจะต้องผ่าแล้วเปิดกะโหลกด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยชิปอันนี้สามารถที่จะติดตั้งได้ด้วยความปลอดภัยกว่าครับผลการทดลองครับผู้ป่วย สามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ตนะครับอีเมลส่งข้อความได้โดยอาศัยความคิดครับและเขายังบอกด้วยนะครับว่ามีการทดลองว่าสามารถส่งข้อความผ่าน WhatsApp หรือซื้อสินค้าบน อีคอมเมิร์ซ ได้ด้วยตัวเองด้วยนะครับแต่เรื่องของความแม่นยำนี้อาจจะต้องรอนะครับผลการวิจัยแล้วรายงานต่อจากนี้นะครับก็ไม่แน่ว่าต่อไปนะครับนอกจากผู้ป่วยนะเพราะผู้ป่วยเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวร่างกายได้นะครับสิ่งนี้มันเป็นประโยชน์แน่นอนถ้าเราสามารถเอามาใช้กับคนธรรมดาได้เนี่ยการทำงานต่างๆมันก็อาจจะสะดวกมากขึ้นนะหรืออาจจะสะดวกมากเกินไปก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผม